ผู้เฒ่าเพิ่นเตรียมขันดอกไม้ บุญเดินบ้าน
กัดเอียง
ขันดอกไม้
แปดนี่ไม่ ลาเชียดตัวสั่น
ยายเราก็เตรียมสถานที่ไว้ให้พระนั่งเนาะค่ะ ที่นั่งพระ ศาลากลางบ้าน
เดียว
ขันหมากเบงเนาะค่ะ ขันหมากเบง
แม่ห้องเถอะ
บูชาบุญเดินบ้านค่ะ เดือนสามขึ้นสามค่ำ
เอาละไปมักหลาย
อยากก็กิน มีข้าวปุ้น แม่ครัวเพิ่นเฮ็ดมาให้
ก่อนว่าสั่น
ผู้เฒ่าเพิ่น
แม่ค้าเข้าไปใส่นี่ตัด
ใช่ฮ้อนหรือหนาวใหญ่ ฮ้อนบ่ บ่ฮ้อนบ่เปิดให้
ใหญ่ปานนั้นแต่แล้ว ใส่นอนก่อน
ฝ่ายนี่เราก็เฮ็ดไว้ถ้าผูกแขน ผูกแขนข้าว อันเดือนสามประเพณีอีสานก็คือ เพิ่นเฮ็ดฝ้ายไว้ถ้าผูกแขนข้าวค่ะ แขนงัวแขนควาย บุญเดือนสามข้าวจี่ สิมีข้าวจี่ข้าวขนมจีนข้าวต้มขนมค่ะมื้ออื่น มื้อนี้เพิ่นก็สิเตรียมงาน เตรียมเฮ็ดขันดอกไม้ ขันหมากเบง พวกยายยายก็สิมาเฮ็ดเตรียมความพร้อมไว้เนาะค่ะ
สี่อย่าง
พักกินข้าวก่อนค่ะนี่ นี่ข้าวผัด
ว่าอยู่บ้านไม่ควร
ข้าวผัด นี่ขนมจ
แซ่บอยู่พอีเห็ด
น ขนมจีนก็ตักใส่จานไว้ให้ผู้เฒ่าแล
เป็นไง้
ว
สายสัน
เป็นตาแซ่บคัก
ไม่ทั้งพี่ แม่ กินลูกน้ำให้หลาน ได้ได้อีกอีกสามอันบ่แม่
ได้แล้วต้นนี้ยังอีกต้นหนึ่งที่ขีดบาท
บุญเดือนสามบุญปั่นข้าวจี่ แม่ครัวเพิ่นก็สิ
ย่างไปอีก
เฮ็ดขนมจีนเนาะค่ะมาให้ผู้เฒ่ากิน
อันย่อมยังเนี่ยมันตรงบ่เรียน
แม่ตอนนั้นนุ่มถั่วเหลืองกินเลยแล้ว
ขอได้เลยยาย
โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ยขอจังได๋เย็น เอามาให้กินเขาเขาสิมาขอกันเนาะ
แล้วว่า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 
เฮ็ดบ่เป็น
ยายสิบ่อิ่มนี่
เพิ่นว่ามีเจ้าของเฮียน
กินข้าวปุ้นน้ำผึ้งน้ำยานี่ค่ะแซ
เขาพุ่นคือว่าเอาจาก
เอาตับมาจักสองตอนนะแต่บ่ขอผัดเขาเนาะ
่บๆ
เรื่องอะไรเด้อ
แล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศ บุญเดือนสามเนาะค่ะเตรียมงาน ให้เบิ่ง เพิ่นเตรียมเตรียมเฮ็ดต้นดอกไม้เนาะค่ะ
พอแล้ว
ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เด้อค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยาย
แล้วเขาไปกินของมันไว้ไว้
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นะ